สวัสดีครับ SupakitFarmStyle ครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 14 สิงหาคมนะครับ ก็สายตามเคยครับ9โมง 8โมง45แต่วันนี้เราสายเรามีเหตุผลครับ เพราะว่า รถยางรั่วนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ยางรั่วเนาะ แล้วก็วันนี้เราได้แหล่งอาหารเพิ่มมาอีกที่หนึ่งนะครับ พอดีแถวบ้านแฟนเขาเห็นวิดีโอเนาะเขาก็ เลยเตรียมเศษผักไว้ให้เราด้วยนะครับ เหมือนเดิม นี่ครับ อันนี้มาจากบ้านแฟนนะครับ ก็เขาเตรียมให้แล้วก็ วันนี้พ่อก็ไปเก็บข้าวเช้าเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่ รถประจำตำแหน่งครับ เห็นไหมครับ เนาะแล้วก็แม่น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นแม่ใช้นะครับ ก็น่าจะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เรา ทำอะไรบ้างติดตามกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในฟาร์มกัน อันดับแรกเลยก็เหมือนเดิมครับ เช็ค อาหารไก่ นะครับ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหาร แล้วก็ไปเช็คที่เล้าหมูขุนแล้วก็แม่หมูต่อ จากนั้นก็กินข้าวนะครับ แล้วก็เริ่มภารกิจของวันนี้กัน โอเคครับ นี่นะครับเล้าไก่หรือว่าเล้าห่านเนาะที่เราขังอยู่นะครับ เมื่อวานที่ผมให้เศษผักไปเห็นไหมครับ พอเช้ามานี่เราไม่เห็นเศษผักแล้วนะครับ เพราะว่าห่านเขาก็กินทุกอย่างมันคล้ายๆหมูป่านะครับ เขาก็ทยอยกินเนาะไม่เหมือนหมูป่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราให้อาหารไก่บ้านกันครับผม ส่วนเล้าหมูนะครับ วันนี้แม่เข้ามาปิดไฟให้ละเมื่อวานผมเปลี่ยนไฟ เป็นหลอดไฟไล่ยุงเนาะนี่นะครับ ตอนเช้าวันนี้เราเข้ามาสายครับ แม่เขาก็จัดการเรื่อง การปิดไฟให้เราแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงนะครับ พักเที่ยงผมจะมาล้างคอก ปกติผมจะล้างตอนเย็นเนาะแต่ว่า ถ้าเราล้างตอนเย็นนะครับ ในช่วง 4 วันที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้เรากลับบ้านช้านะครับ เพราะว่าบางทีเราเสียเวลากับตรงนี้นานนะครับ เราก็ใช้เวลาช่วงพักเที่ยง นะครับ มาล้างคอกแทน นะครับ โอเค อันนี้คุยกับแม่ไว้คร่าวๆนะครับ ว่าอยากจะทำคอกห่านเนาะก็เลยหาทำเลกันแล้วก็คิดว่าน่าจะได้จากตรงนี้นะครับ เป็นคอกห่าน ก็คือทางข้ามสะพานมาแล้วก็ เลี้ยวขวาข้ามไปฝั่งของโซนแม่หมูเนาะแต่ว่าก่อนถึงแม่หมูมันจะมีพื้นที่โล่งอยู่เห็นไหมครับ บริเวณนี้เราก็จะทำคอกนะครับ แต่ว่า ดินที่มันอยู่ติดกับกำแพงนะครับ ฝั่งกำแพงเนี่ย มันเป็นหลุมเนาะเดี๋ยวผมก็จะต้องโกยดินจากตรงด้านบนนี้ปรับให้มันเท่ากัน นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นงานยากอยู่ นะครับ แล้วก็ จะเดินก็คือจะเดินทางฝั่งกำแพงนะครับ เพราะว่า ผมจะขุดสระ เป็นคล้ายๆสระเล็กๆนะครับ ให้กับห่านเป็ดเนาะเขาจะได้มีน้ำเล่น แล้วก็ จะต่อท่อ เพื่อที่เราจะระบายน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปในสระนะครับ มันก็จะได้ปรับเปลี่ยนน้ำตลอดเนาะพอน้ำเริ่มมีกลิ่นแล้วเราก็จะได้เปิดท่อแล้วก็ให้น้ำไหลลงไปในสระไปเป็นอาหารปลาต่อนะครับ แม่หมูนะครับ อันนี้แม่ให้อาหารแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จภารกิจของเราตอนเช้า เดี๋ยวเราไป ทานข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ มีภารกิจอะไรต่อเดี๋ยวว่ากันครับผม นะครับ ก็เพิ่งจะได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ข้าวเช้า พอดีเมื่อเช้า ลืมกดหม้อข้าวนะครับหม้อข้าวไม่เด้งเนาะเราก็เลยมาทำตรงนี้ก่อน เพราะว่า แดดมันไม่ร้อนนะครับ วันนี้อากาศครึ้มๆมาฝนจะตก เราก็เลยมาทำที่ กลางแจ้งก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าแดดออกเดี๋ยวเราก็ค่อยไปทำในร่มนะครับ เดี๋ยวยังไง ติดตามกันต่อครับผม ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเช้าตอนที่เราปรับดินเพื่อที่จะทำคอกห่านเนาะ พ่อก็มาก่ออิฐบล็อกให้เรานะครับ แล้วก็ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว นะครับ เริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปปรับดินกันช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็จะมาช่วยพ่อก่อน เนาะ นะครับ เดี๋ยวเราไปสานต่อเล้าห่านของเราดีกว่านะครับ เพราะว่าใช้เวลาปรับพื้นที่จะค่อนข้างนานหน่อยเนาะ มันเป็นหินด้วยนะครับ บริเวณนี้ โอเค ไปต่อเล้าห่านกันครับ นี่ครับบรรยากาศฟ้าครึ้มนะครับ ทำให้เราสามารถทำงานกลางแจ้งได้ทั้งวันเลยวันนี้ ครับ เดี๋ยวเราไป ทำงานเล้าห่านกันต่อนะครับผม ข้ามสะพานมาใช่ไหมครับแล้วก็อยู่ขวามือ นะครับ นี่บริเวณนี้เลยเนาะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็ บริเวณพื้นผิวด้านบนนะครับเขาจะเป็นหินเนาะ จอบบินเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับบินเลย เพราะว่าบริเวณด้านบนเขาจะเป็นหินอย่างนี้นะครับแล้วบางทีเราก็ไม่เห็นเนาะอย่างเงี้ยครับฝังอยู่นิดนึง นี่นะครับ ข้างบนเลยต้องทำแบบค่อยๆนะครับก็คือพยายามเอา หินออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ดินมาปรับที่ง่ายๆเนาะ โอเค เดี๋ยวพักกันก่อนครับแดดเริ่มออกแล้ว โอเคครับตอนนี้ก็พักเที่ยงเนาะเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดคอกหมูกันครับ จะได้ไม่เสียเวลาตอนเย็นนะครับ เมื่อวานที่เราพาไปดูใบงานะครับ เมื่อเช้าแม่ก็ไปเก็บงามาทำขนมนะครับเดี๋ยวเราไปดูขนมแม่กันครับ อันนี้ผมลงมาที่บ้านข้างล่างเนาะ นี่นะครับ จะไปดูขนมกันครับ นี่ขนมของแม่ครับผม
ขนมใบงา
อันนี้ เขาเรียกขนมอะไรครับ
ขนมใบงา
ขนมใบงา นี่ก็จะเป็นใบงาที่ผมพาไปดูเมื่อวานก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น ไส้ขนม
ไส้มะพร้าว
ไส้มะพร้าว
มะพร้าวอ่อน
นี่ก็แป้งอะไรครับแม่
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
กระเทียมขนาดนคร เลยกิน
น่ากินไหมครับ
นี่ห่อแล้ว
เดี๋ยวก็เอาไป
นึ่ง
นึ่ง
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วแบบ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ใส่เยอะใส่ว่า
เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีนึงนะครับ
ไป ไม่ถ่ายเสาวรสแม่วะแต่ลูกมันยังไม่ค่อย นี่เอาเทตรงนี้ อุ้ย ลูกไปแล้ว
ร้อน
ยังไม่สุก
นี่เป็นเครือเสาวรสนะครับ นี่เลย
ลูกมันกำลังเป็นลูก
นี่
ที่บ้านอันนี้ที่บ้าน
อันนี้ที่บ้านด้านล่างเนาะ
นะคะทำขนม
อันนี้คือเพิ่งเอาออกจากเตานะครับ ส่วนอันนี้
จะใส่ต่อ
เดี๋ยวจะใส่เตาต่อ โหกินนี้ก็ร้อนเนี่ยเลย
ก็แกะให้ดูนี่ นี่คือขนมใบงา หอมไปด้วยใบงา นครนาเทียงประดับมา ใบงาขี้ม่อน
นี่ใบงาที่เราปลูกอยู่บนดอยนะครับ นี่ก็เตรียมใส่เตาต่อ
ช่วงนี้พักกลางวันอยู่บ้าน
ใช่ บ่ายนี้ไม่ได้งานเลย ร้อน
นี่ถาดโบราณ หอมเจี๊ยบ
แล้วเราก็เอาชุดนี้ไปใส่เตาต่อนะครับ ประมาณกี่นาทีแม่
ตักไปเรื่อยๆประมาณนั้นเลย
ประมาณ30นาที
เติมถ่านไปมั่ง ไปเยอะๆไป เดี๋ยวจะเติมถ่าน
เรียบร้อย นี่ก็รอนะครับ
กินได้
นี่นะครับ มันแม่บอกว่ามันก็คล้ายๆขนมเทียนทั่วๆไปนะครับ แต่อันนี้มันจะหอมใบงาเนาะโอ้ย แล้วก็มีไส้ด้วยนะครับ นี่
เดี๋ยวเอาไว้ถั่วเขียวเป็นฝักก่อนเดี๋ยวทำไส้เค็มแบบนี้
ร้อน
กำลังหว่านถั่วเขียวอยู่
แม่บอกแม่หวานถั่วเขียวอยู่นะครับ เดี๋ยว ถั่วเขียวได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำไส้เค็มต่อนะครับ นี่ครับ อร่อยครับ หวานอร่อยมาก ร้อนๆเนี่ยมันจะนิ่มนะครับ อร่อยมากเลย
นี่เย็นแล้วมันก็นิ่ม
นี่ครับ ใบงาที่เราปลูกเองเลยนะครับ
มะพร้าวก็มะพร้าวเราเองนะไม่ใช่มะพร้าวซื้อนะ
แม่บอกว่าไส้ที่ทำขนมก็เป็น มะพร้าวของเราเองนะครับ
ไม่ได้ถ่ายต้นมะพร้าวเราเนาะทางเข้าอ่ะ
ข้างล่างเหรอ
เต็มเลย
ใช่
ที่กำลังโตก็สุกที่เป็นโนดข้างบน
คือ
บ่อน้ำ
ผมยังไม่ได้แนะนำ โซนของ
ส้มเขียวหวาน
สวนของเราเนาะว่า แต่ละโซนมันเป็นยังไงนะครับ มะพร้าวเนี่ยจะอยู่โซนที่1นะครับ ก็คือ จะเป็นโซนของทางเข้านะครับ จะมีต้นมะพร้าวอยู่แล้วก็ส้มเขียวหวานอยู่นะครับ นี่ฮะขนม นี่นะครับ
ชีพต้นใหญ่ ปีที่แล้วได้หลาย
ร้อน แต่อร่อยมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเมนูใหม่พรุ่งนี้ทำเมนูขาว เอาปลาไหม พรุ่งนี้จะมีปลาในสระ
<laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าแล้ว เดี๋ยววันนี้ ลาไปตรงนี้เลยนะครับ ตอนบ่ายนี่เดี๋ยวผมขึ้นไป ให้อาหารไก่แล้วก็เปลี่ยนน้ำเนาะ แล้วก็ให้อาหารหมูนะครับ วันนี้ก็ จบด้วยของกินตรงนี้เลยนะครับ ช่วงบ่ายนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ โอเคครับ ในวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ